เอาเลยครับพบกันในเกมของ Zone four Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาทำการย่อย skill นี่เลยนะ skill ที่เราขุดได้นะครับ จาก skill บวกแปดบวกเจ็ดเนี่ย อืม จากที่ได้จากการขุดนะครับ เรามาลองดูดีกว่าว่า skill ที่แบบ บวกเจ็ดบวกแปดเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้ untouch หรือเปล่าครับ ผมบอกเลยนะว่าก่อนหน้าเนี่ยผมไม่เคยเลยนะ ไม่เคยได้ untouch เลยนะครับเดี๋ยวเราย่อยแบบ บวกสามที่เราตีบวกไปก่อนแล้วกัน เออเห็นไหมเกลือทั้งนั้น <laughs> เกลือทั้งนั้นนะเดี๋ยวเราย่อยย่อยแบบ ย่อยออกก่อน อืม มา ตามล่าหา untouch นะครับ เดี๋ยวเราจะ เริ่มย่อยจากข้างหลังครับ เฮ้ยได้ normal ได้ unit โอ้โห อากิโดครับผมจัดไป จากหน้ามาหลังเนี่ยวะ เอาย่อยบวกแปดครับ โอ้โห normal หกเจ็ดครับ คือเอาจริงนะ ถ้าราคาอย่างเงี้ยเนี่ย ตึมได้นะ โอ้โห unit power ไม่ออกเลย <laughs> เป้าหมายคือ untouch อันเดียวก็ได้ ขอแค่ untouch สักอัน มาเหอะ ตามหามานานแล้ว เดี๋ยวนะนี่มัน skill ซิเทมาไม่ใช่เหรอ เทมาบวกแปดเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อขายได้ โอ้ unit มันซึมนะเนี่ย เอาซึมแน่เลยนะเนี่ย เอาดีๆ เออ เอาดีๆ โอ้โห เอาดีๆได้ปะแบบสปงสเปรย์ถ้ากันได้แล้ว power หนึ่ง มา แลมโบ้ เฮ้ย สเปรย์มาหนึ่งจริงเว้ย เฮ้ย สเปรย์เท่าไหร่วะ สเปรย์ไม่มา legend ไม่มี untouch ไม่ปรากฏ แต่ได้สเปรย์ครับ แต่ก็ถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้ม เออส่องให้ดูเลยก็ได้เนี่ย เปิดส่องให้ดูเลยมา ไม่ได้สเปรย์อันเดียว power หนึ่ง โอ้โห อย่างเค็ม แล้วหนึ่งไปเปิดให้ดูก็ได้ เปิดสองให้ดูครับ เรามาดูนะ skill บวกเจ็ดบวกแปดเนี่ย แล้วก็ทางด้านของ อ่า skill บวกเจ็ดได้ปะ บวกเจ็ด บวกเจ็ด มีปะ อันนี้อ่ะตีอันนี้ก็ได้ตีอันนี้อันละประมาณ แสนสองอืม แสนสองนะผมน่าจะประมาณหกเจ็ดอันนะครับ แล้วเรามาดูวิญญาณวิญญาณนะ ราคาวิญญาณครับ โอ้คนมาย่อยนี่ราคาร่วง unique สองหมื่น high สี่หมื่น high เราไม่ได้เลยปะ power ราคาร่วงมากประมาณเก้าหมื่นอะขายออกแบบเก้าหมื่น เออเก้าหมื่นเลยอะแล้วก็สเปรย์สเปรย์ประมาณเจ็ดแสน เดี๋ยวเราดู skill ดิ lucky หกแปดเท่าไหร่ครับ แปดสามแสน โอ้โห ก็ได้มา ผมได้ไปสามวันโอ้ขาดทุนอืมถ้าถ้าคำนวณจริงๆก็ขาดทุนครับ ผมได้สเปรย์แค่อันเดียวสเปรย์ได้เจ็ดแสนเองเนี่ย เออได้ได้ไฮมาอยู่สองอัน power หนึ่ง ประมาณแปดแสนโอ้โห รวมๆแล้วก็ ขาดทุนนะเอาจริง ขาดทุนเดี๋ยวผมขอลองดู skill ซิสเตมาตัวนี้ดิ แต่ว่ามันมีราคาผมจะได้ขาย เฮ้ยมีราคาไหม ไม่มีราคาเนี่ย มาขายดีกว่าสัก เอ็ม หนึ่งก็ยังดีเออ คือซิสเตมาน่ะเป็น skill ที่ อ่าเรียกได้ว่า อ่าตอนนี้ คนต้องการนะเพราะคนเล่นเยอะเนาะ อย่างว่า skill ซิสเตมาได้บวกแปดเก็บไว้นะผมแนะนำนะครับเก็บไว้ขายก็ได้ เออย่อยก็นี่แหละ ผมได้สูงสุดแค่สเปรย์ผมไม่เคยได้ทางด้านของ Legend หรือทางด้านของ อันทัดนะครับไม่เคย <laughs> โอเคคลิปนี้พลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ลองมาดูแล้วกันเผื่อใครได้ทางด้านของ อ่า skill มาย่อยนะครับ โอเคเจอกันคลิปหน้าเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้มีเพียงแค่นี้ครับ